สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับการ reaction กันอีกครั้งนะคะ และใน EP นี้เราจะมา reaction stage เพลง From Home ของ NCT U ในงาน MAMA 2020 ที่ผ่านมาและ stage เนี้ยคือเราก็เคยดูมาแล้วรอบหนึ่ง แล้วเรามีความประทับใจ จนอยากมาทำ reaction ดูพร้อมกันกับทุกๆคนอีกรอบ คือมันดีงามจริงๆอะเราก็เลยแบบอยากมาทำ ถ้าพร้อมแล้ว เราไป รับชม stage เพลง From Home ของ NCT U ในงาน MAMA 2020 พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ 1 2 3โอ้ คือ ดูแล้วอะแต่ก็ยังแบบ ทึ่งกับเสียงของ น้องๆไม่หายเลยอะ คือแค่เปิดมาก็โหเจอ พลังเสียงสูงคือเมื่อกี้แบบสุดยอด โอ้แล้วคือทุกคนดีมากอะ ดีจนแบบ ขนลุกทุกครั้งที่ฟังอะ แล้วคือ เอาเพลงขึ้นโชว์ในมาม่าแบบดีมากอะ เป็นอีกหนึ่ง stage ที่แบบต้องยกนิ้วให้อะ โอ้โห คือขนลุกแบบขนลุกจริงๆอ่ะ โอ้ดูแบบ คือแบบโอ้โห แล้วคือแบบฉากข้างหลังคือดีมากอ่ะเอา ที่มันเอารูป เก่าๆของแต่ละคนนี่คือ ดีมากอ่ะน่ารักแบบ ดีมากจริงๆชอบเลยอะ คือหลังจากที่ดูจบไปอีกรอบ ต้องขอบอกว่าอีกรอบเพราะว่าเคยดูมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้ว เป็น stage ที่ทำให้เราขนลุกทุกรอบที่ ได้ดู stage นี้ โดยส่วนตัวคือชอบเพลงนี้ตั้งแต่ ที่ออกมาใหม่ๆแล้ว แล้วก็ชอบทั้งตัว MV ด้วย แล้วพอมามี stage ในงานมาม่า 2020 แล้วมีรูป background เป็นรูปแบบ เป็นข้างหลังของแต่ละคนอะแบบมีรูป แบบสมัยก่อนอะไรเงี้ย เรามันเลยดูแบบอุ๊ยดีอะ แล้วเสียงของแต่ละคนคือสุดยอดมาก แล้วซึ่ง high note เสียงสูงนี่คือแบบโหว้าวแบบว้าวมาก เหมือน feeling ได้ฟัง เสียงของ main vocal ของ SM เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วคือการ high note เสียงสูงคือแบบเทคนิคอย่างนี้เลยอะ เลยให้ feel แบบตอนเพลงสมัยก่อน ของ SM ซึ่งนี่ก็คือ เป็น คนที่แบบตามฟังเพลงของค่ายนี้มา นานพอสมควร ก็เลยคุ้นชินกับการที่แบบเฮ้ยการขึ้นเสียงสูงกันของค่ายนี้แล้วแบบพอมาเจอของน้องๆ NCT ก็เลยแบบโห คือดีจังอะแล้วแบบให้ความรู้สึกของ เมื่อ10กว่าปีที่แล้วที่แบบ high note เสียงสูงของสมัยดงบังอ่ะ อันนี้ขอเท้าความนิดนึง คือมันได้อย่างนั้นเลย ยังไงก็ขอฝากเพลง From Home Stage Mama 2020 ของน้องๆ NCT U ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวของ stage อื่นของ NCT ในงาน Mama ก็จะตามมาทีหลังเนาะ คือถ้าทำแบบร่วมทีเดียวคือมันกลัวจะลากยาวไปกันใหญ่ เดี๋ยวยังไงก็ขอแยก part ไปดีกว่า แต่ถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะ สำหรับนี้บ๊ายบาย อันยอง